โพนทองเมืองงาม เรื่องน้ำปูกุดเป่ง เคร่งวัฒนธรรม หัตถกรรมเสื่อกก มรดกแหลมพยอม ข้าวหอมองุ่นหวาน สืบสานพัฒนา การศึกษาก้าวไกล นำพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้นำพามาอัปเดตความเป็นมาของอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โพนทองแต่ก่อนแต่เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอธวัชบุรีกับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วกับพื้นที่บางส่วนของอำเภอกมลาไสยกับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยเพิ่นได้รวบรวมมาจัดตั้งเป็นอำเภอ ตามประกาศลงวันที่ 17 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2462 โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนในปีเดียวกัน ทั้งนี้ได้มีการยุบอำเภอดินแดง ให้ไปร่วมกับอำเภอแซงบาดาลหรือว่าอำเภอธวัชบุรีในปัจจุบัน แล้วก็ได้ย้ายตำบลจากอำเภอแซงบาดาลมาตำบลหนึ่ง กับตำบลในเขตอำเภอเสลภูมิอีก2ตำบล เพื่อมาร่วมเข้ากับ2ตำบลของอำเภอกมลาไสยแล้วก็อีก2ตำบลจากอำเภอกุฉินารายณ์ แล้วก็ตั้งเป็นอำเภอ รวมแล้วในตอนนั้นมี7ตำบลนำกัน เพิ่นได้ตั้งที่ว่าการอำเภออยู่ที่บ้านแว้งเอิ้นว่าอำเภอโพนทองตามชื่อบ้านโพนทองที่ตั้งอยู่ติดกันกับบ้านแว้ง ให้ขึ้นตรงต่อจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก็มีหลักฐานบันทึกการเปลี่ยนแปลงต่างๆในด้านการปกครอง ที่เกี่ยวกับอำเภอโพนทองไว้ว่า เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2462 ยุบอำเภอดินแดงโอนพื้นที่3ตำบล ร่วมเข้ากับอำเภอแซงบาดาล นำตำบลที่เหลืออีก1ตำบล ไปร่วมกับ2ตำบลจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด2ตำบลจากอำเภอกำมะลาไสย แล้วก็2ตำบลจากอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ มาตั้งเป็นอำเภอโพนทองให้ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 17 เมษายน ปีพุทธศักราช 2482 เปลี่ยนแปลงชื่อตำบลโพนทองเป็นตำบลแว้ง และเปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอโพนทองเป็นอำเภอแว้ง วันที่ 31 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2492 มีการตั้งตำบลโนนชัยศรีขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลแว้งและตำบลเชียงใหม่ ตั้งตำบลหนองใหญ่แยกออกมาจากตำบลแว้ง ตั้งตำบลสว่างแยกออกมาจากตำบลกกโพ วันที่ 29 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2492 โอนพื้นที่ ของบ้านดอนหวายในขณะนั้นของตำบลแว้ง ไปตั้งเป็นหมู่ที่ 17 ของตำบลโนนชัยศรี วันที่ 11 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2495 ตั้งตำบลอุ้มเมา แยกออกมาจากตำบลแว้ง ตำบลคำเปีย ตำบลเชียงใหม่ แล้วก็ได้ตั้งตำบลบึงงาม ขึ้นอีกตำบลหนึ่งซึ่งแยกออกมาจากตำบลชุมพร วันที่ 14 เมษายน ปีพุทธศักราช 2496 เปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอแว้งเป็นอำเภอโพนทอง วันที่ 3 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2499 จัดตั้งสุขาภิบาลแว้งในท้องที่บางส่วนของตำบลแว้ง วันที่ 25 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2501 ตั้งตำบลสะอาด ซึ่งแยกออกมาจากตำบลเชียงใหม่ วันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2508 ตั้งตำบลเมยวดี ซึ่งแยกออกมาจากตำบลชุมพร วันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2508 แยกพื้นที่ตำบลกกโพ ตำบลบึงงาม อำเภอโพนทอง ไปตั้งเป็นกิ่งอำเภอหนองพอก ให้ขึ้นกับการปกครองของอำเภอโพนทอง วันที่ 11 เมษายน ปีพุทธศักราช 2510 ตั้งตำบลโพธิ์ศรีสว่าง ซึ่งแยกออกมาจากตำบลโนนชัยศรี ตั้งตำบลหนองพอก ซึ่งแยกออกมาจากตำบลกกโพและตำบลบึงงาม ตั้งตำบลโคกสว่าง ซึ่งแยกออกมาจากตำบลกกโพและตำบลบึงงาม วันที่ 8 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2510 ยุบพื้นที่ตำบลบึงงาม กิ่งอำเภอหนองพอก เนื่องจากโอนหมู่ที่ 11 ตำบลบึงงาม ไปขึ้นกับตำบลหนองพอกที่ตั้งขึ้นใหม่ วันที่ 30 มกราคม ปีพุทธศักราช 2511 ตั้งตำบลโพธิ์ทอง ซึ่งแยกออกมาจากตำบลแว้ง วันที่ 17 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2511 โอนพื้นที่หมู่ 10 ในตอนนั้นจากตำบลกกโพกิ่งอำเภอหนองพอก ไปตั้งเป็นหมู่ 20 ของตำบลสว่าง อำเภอโพนทอง แล้วก็ได้โอนพื้นที่หมู่ 4 หมู่ 8 ในขณะนั้นของตำบลชุมพร อำเภอโพนทอง ไปตั้งเป็นหมู่ 10 หมู่ 11 ของตำบลกกโพกิ่งอำเภอหนองพอก วันที่ 1 กันยายน ปีพุทธศักราช 2513 ตั้งตำบลคำพะอุงขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลคำเปีย ตั้งตำบลโคกกกม่วง แยกออกมาจากตำบลสว่าง ตั้งตำบลหนองขุนใหญ่แยกออกมาจากตำบลกกโพและตำบลโคกสว่าง ตั้งตำบลภูเขาทอง แยกออกมาจากตำบลบึงงาม วันที่ 28 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2516 ยกฐานะกิ่งอำเภอหนองพอก ขึ้นเป็นอำเภอหนองพอกโดยสมบูรณ์ วันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2516 ตั้งตำบลหน้าอุดม แยกออกมาจากตำบลอุ้มเมาและตำบลคำพะอุง วันที่ 2 เมษายน ปีพุทธศักราช 2517 แยกพื้นที่ตำบลเชียงใหม่ ตำบลคำเปีย ตำบลสะอาด แล้วก็ตำบลคำพะอุง ไปจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอโพชัย ให้ขึ้นการปกครองกับอำเภอโพนทอง วันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2518 โอนพื้นที่หมู่ 15 บ้านทาสีในตอนนั้น จากตำบลเชียงใหม่ กิ่งอำเภอโพชัย ไปขึ้นกับตำบลทาม่วง อำเภอเสลภูมิ วันที่ 21 กันยายน ปีพุทธศักราช 2519 ตั้งตำบลอัคคำแยกออกมาจากตำบลคำเปีย วันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2519 ตั้งตำบลคำนาดี แยกออกมาจากตำบลหนองใหญ่ วันที่ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช 2521 แยกพื้นที่ตำบลเมื่อยวดี ตำบลชุมพร อำเภอโพนทอง ไปตั้งเป็นกิ่งเมื่อยวดี ให้ขึ้นการปกครองกับอำเภอโพนทอง วันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2521 ตั้งตำบลบัวค่ำแยกออกมาจากตำบลเชียงใหม่ วันที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2522 ยกฐานะจากกิ่งอำเภอโพชัย ขึ้นเป็นอำเภอโพชัยโดยสมบูรณ์ วันที่ 2 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2522 ตั้งตำบลพรหมสวรรค์แยกออกจากตำบลโคกกกม่วง วันที่ 17 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2524 เปลี่ยนแปลงเขตสุขาภิบาลแว้งเพื่อความเหมาะสมในการบริหารกิจการท้องถิ่น วันที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2524 ตั้งตำบลสะนกแก้วแยกออกมาจากตำบลแว้ง วันที่ 4 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2525 ตั้งตำบลบุงเลิศแยกออกมาจากตำบลเมื่อยวดี วันที่ 9 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2527 ตั้งตำบลวังสามัคคีแยกออกจากตำบลสว่าง ตั้งตำบลชมสะอาดแยกออกจากตำบลเมื่อยวดีและตำบลชุมพร วันที่ 3 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2536 ยกฐานะกิ่งอำเภอเมื่อยวดีเป็นอำเภอเมื่อยวดีโดยสมบูรณ์ วันที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2538 ตั้งตำบลโคกสูงแยกจากตำบลโพธิ์ศรีสว่าง วันที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2542 ยกฐานะจากสุขาภิบาลแว้งเป็นเทศบาลตำบลแว้ง วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2553 เปลี่ยนแปลงชื่อเทศบาลตำบลแว้งเป็นเทศบาลตำบลโพนทอง อำเภอโพนทองตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของจังหวัดร้อยเอ็ด มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียง คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับท้องที่อำเภอเมื่อยวดีและกับท้องที่ของอำเภอหนองพอก ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเขตอำเภอเสลภูมิฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตอำเภอโพธิ์ชัย อำเภอโพนทองในปัจจุบันแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น 14 ตำบล มี196 หมู่บ้าน คือตำบลแว้งมี 12 หมู่บ้าน ตำบลโคกกกม่วงมี 12 หมู่บ้าน ตำบลนาอุดมมี 17 หมู่บ้าน ตำบลสว่างมี 12 หมู่บ้าน ตำบลหนองใหญ่มี 15 หมู่บ้าน ตำบลโพธิ์ทองมี 17 หมู่บ้าน ตำบลโนนชัยศรีมี 18 หมู่บ้าน ตำบลโพธิ์ศรีสว่างมี 13 หมู่บ้าน ตำบลอุ้มเหมามี 12 หมู่บ้าน ตำบลค่ำนาดีมี 13 หมู่บ้าน ตำบลพรหมสวรรค์มี 11 หมู่บ้าน ตำบลสะนกแก้วมี 16 หมู่บ้าน ตำบลวังสามัคคีมี 11 หมู่บ้าน ตำบลโคกสูงมี 13 หมู่บ้าน ครับได้นำเรื่องราวความเป็นมาของอำเภอโพนทองมาอัปเดต สู่พี่สู่น้องสู่ท่านผู้ชมได้สดับรับรู้แล้วก็สิได้อำลาพาจากครับฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ส่งแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเอาไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ